สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บผลไม้ป่านำกัน นี่พันธุ์นี่พันธุ์ดีป้าอยู่เอาไปดองเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เขาสิสุกแล้วนี่ เขาอยากนิ่มๆจักหน่อยแล้วเขาสิสุกแล้วเขาสิหวานแซ่บ อืม แบบที่ว่าหวาน หวานแซ่บแต่ว่าก็บ่ บ่อันอร่อยเท่ากับ พันธุ์ลูกสีเหลืองหรอกจ้ะ แต่ว่าก็ ถือว่ากินได้นะ เวลาเขาสุกนี่ อืม มึงเด้อ ดกคักบ่พี่น้อง ปาด อุ้ยอ่อนซ้อนเด้ สิมาอ่อนซ้อนคักเด้ มึงเนี่ย เปิดขึ้น <laughs> โอ้ยถึงล่วงทิ้งพี่น้องเอ้ย แกแม่นอยากล่วงทิ้งเนาะ <laughs> แบบ เก็บแล้วก็ลุดใหม่ลุดโอ้ยของที่ละพี่น้อง ส่วนเด้มาเด้อพี่น้องเด้อเก็บผลไม้ป่าน้ำกัน กำลังสุกบางทีละแม่นแดงงามเนาะ พวงนั่นเลย ปีนี้ผลไม้ป่าดกดกพี่น้องเลย ดกคักอีหลี หน่อยย่ำยางอยู่บางทีละ ก็สะอ่อนนะพี่น้องเนาะ อันผลไม้ป่าเนาะปีนี้ดกแถบ แถบทุกอันนั่นเลยทุกชนิดเลยจ้ะปีที่แล้วนี่ ผลไม้ป่าบ่ค่อยดกได้พี่น้อง ปีที่แล้วเนาะ ผลไม้ป่าอันชนิดนี้เนาะจ้ะ แบบที่ว่าจังไดล่ะเขาก็สิเริ่มสุก สุกช่วงเดือนนี้แหละพี่น้องเนาะ เวลาเขาออกดอกเนาะดอกเขาจะสีขาวๆจ้ะ ออกดอกดอกงามงามนี่ก็ได้ เวลาเขาออกดอกนี่ดอกก็จะเต็มต้นเลยล่ะจ้ะ โอ้ยจะเป็นสีชมพูแดงงามเนาะ <laughs> แดงเป็นตา เป็นตาแสบนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าเวลาเขาสุกเขาก็หวานแสบอยู่กันนะจ๊ะกับ นี่เนาะแต่ว่าพันธุ์สีเหลืองนี่ก็จะมี มีเอ่อกลิ่นอโรมาหอมนะจ๊ะหอมหวานแต่ว่าอันนี้สิเขาสิ อ๋อไม่กินคือพันธุ์นั้นเนาะจ๊ะ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผลไม้ป่าน้ำกันป้าดข้างในพุ่นนึงติล่ะ ปื๊ดจะมางามแต่จะมาทั้งดกทั้งงามนี่นี่ สีแดงชมพู โอ้ยแดงไปแต่อยากจะแสบเนาะ อ่อนซ่อนหลายเด้อ่อนซ่อนน้ำปลาอยู่ว่าพี่น้อง อัน สูงสูงเหมือนก็อยากเอาอยู่ดอกแม่พี่น้อง แต่ว่าเอาบ่ถึง เนาะ แต่ว่าอยู่ข้างล่างก็งามอยู่ดอกสุกคือกัน อืม เฮียลงก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวสิเก็บล่ำเก็บเอาเนาะจ้ะ ปาดมันน่ะ เปิดงาขึ้นเห็นบ่พี่น้อง เปิดงาขึ้นมีแต่ ผลไม้อันนี้เวลาเขาออกดอกเนาะอัน ดอกขาวๆนี่ ดอกก็ เต็มต้นเด้แบบที่ว่าใบเขาก็ยังพันได้ออกเนาะเขาสิออกอันดอกก้อนนะพี่น้องดอกงามงาม โอ้หลุดมือเบิดแล้ว หมดกันน้ำเก็บคือเก่าละจ้ะ เก็บผลไม้แล้วก็สิไปอันเบิ่งผักป่าอีกจ้ะพี่น้อง ผักป่าตามทุ่งเนาะจ้ะ บ่ได้มาอันทุ่งนาทางนี้โดนเนาะพี่น้องเอ้ย โดนอีหลี เขาเขาเจ้าก็อันเหลืองหมดแล้วล่ะจ้ะบางอันพื้นที่ บางแปลงเนาะเขาเจ้าก็ไถไปแล้วโอ้อันตัดไปแล้วพี่น้องเก็บเกี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เป็นฤดูอัน เก็บเกี่ยวข้าวสาลีเนาะจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บผลไม้ซอยกัน มาเอาไปกินจ้ะพี่น้อง โอ้ยเก็บบ่หวาดบ่ไหวอีกแล้วจ้ะ เก็บบ่หวาดบ่ไหวอีกแล้ว หลายคัก ไอ้มื้อวานนี่ไป เที่ยวตลาดนัดแม่พี่น้องเอ้ยแดดฮ้อนฮ้อนบ่อยากเว้าเรื่องความฮ้อนเดี๋ยวนี้ เยอรมัน มื้อนี้ก็สามสิบ สอง สามสิบสามองศาพุ่นละจ้ะ ดีบ่ดีก็สิฮ้อนกว่านั้นพุ่นละจ้ะพี่น้อง วันไปเที่ยวตลาดนัดก็คือว่า ตลาดนัดก็คือตลาดนัดเขาเจ้าขายของเก่าแม่จ้ะเนาะ ที่ว่าอัน ของเก่าของใส่ของซอเอ่อของใส่ในครัวเรือนหรือตุ๊กตาของเด็กน้อยเสื้อผ้าเด็กน้อยเสื้อผ้ามือสองจังซี่นะจ๊ะ หรือของใส่เครื่องตัดหญ้าเอ่อก็คือตลาดมือสองนั่นล่ะจ้ะเนาะผู้ใดมีหยังก็เอาออกมาขายจังซี่นะ แต่ว่าอันเขาเจ้าเพิ่น ขายอยู่หน้าบ้านเด้จ้ะ ในหมู่บ้านนั่นกับหมู่บ้านบ่ใหญ่ดอกจ้ะเนาะ ไปพ้อ เอฟ ซี น้องคนไทยเนาะจ้ะหมู่บ้านนะ เพิ่นอากาอาจสิเบิ่งอันคลิปป้ายุอยู่ <laughs> คลิปนี้มาเท่าใบที่ป้ายุพูดถึงอะนะจ้ะเนาะ เพิ่นอันมากับลูกสาวกับแฟนลูกสาวเพิ่นเนี่ยตาฮักตาฮักแฟนเพิ่นก็ตาฮักจ้ะ หมู่บ้าน ปั่นจักรยานไปแดดร้อนคัก จนว่าอัน นั่นแม่พี่น้องเอ้ยจนว่าผิวแบบที่ว่ามาฮอดบ้านจนว่า แสบนะจ๊ะ ปั่นจักรยานไปเนาะ เพราะว่าอัน เขาเจ้าเปิดอยู่สามารถมาขายหน้าบ้านจังซี่นะจ๊ะ หน้าบ้านนี่ก็แบบที่ว่า หน้าบ้านไผหน้าบ้านบ้านมันนะจ๊ะ แต่ละเฮือนนี่ก็อยู่ไกลนะจ๊ะหม้องที่เขาเจ้าขายเนาะ บางเทื่อเป็นอยู่ห่างกันเป็นจั่งใดล่ะ เป็นสี่ร้อยห้าร้อยเมตรจังซี่นะก็คือในหมู่บ้านนะจ๊ะ ผู้ใดอยากเอาออกมาขายมาขายเป็นจุดเป็นจุดไปแม้ตามเฮือนหน้าบ้านเขาเจ้านะจ๊ะพี่น้องนั่นแหละ ก็ไอ้นั่นแหละพากันไปเนาะก็บ่ได้หยังดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ยป้ายุอ่อนซ้อนได้เฮาไง ปุ่น เก็บยิงเก็บยิงมันนะนี่ มี เอฟ ซี อยากได้เมล็ด เดี๋ยวไอ้ ซื้อ นั่นอยู่ดอกจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิเก็บเมล็ดไว้อยู่ดอก เดี๋ยวให้ นี่นั่นนะเนาะจ้ะเมล็ดเขานั่นแหละก็สิเก็บไว้อยู่ดอก เอาไปเพาะปลูกบ้านเฮาลองดูคันปลูกบ้านเฮาขึ้นนี่อุ้ยสุดยอดเลยล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ ผลไม้เมืองนอกนะแต่ว่าก็ เสี่ยงเบิ่งเนาะป้าอยู่ก็บ่เคยปลูกดอกจ้าเนาะ บ่เคยอันเอา ผลไม้อิหยังบ้านเฮาไปปลูกนะจ้ะ เปิดต้นนี้ข้างในมา รู้แต่ละกิ่งแต่ละงาบางทีละพี่น้องพุ่นน่ะ ไอ้กิ่งละเป็นกอบพุ่นเด้จ้ะ อือ นี่ เสี่ยวกิ่งใดก่อน <laughs> ดกสุกิ่ง โอ้นี่จ้ะล่ะ เดี๋ยวป้ายุสิเอาไปอันแบ่งเพื่อนบ้านน้ำจ้ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านป้ายุเพิ่นกินอยู่นะจ้ะเนาะ นี่เขาเจ้าจะกินลูกสุกไหมจ้ะพี่น้องนี่ถ้าเก็บไปเนาะประมาณจักสองมื้อเขาก็หวานจ้ะเขาก็สุกแล้วเนาะเอาไปบ่มนะจ้ะเนาะ ค่อยกิน